สวัสดีครับ เมื่อเราเล่น quest ของการหาหมวก ทีนี้ก็มีคนเอาหมวกเราไป <laughs> ผมนึกว่าเราจะได้ไปเอาเสื้อเกราะต่อ ปรากฏว่าเอาไปเฉยเลย ทีนี้ ค้นพบว่ามี quest ต่อเนื่องจริงๆครับ เราก็ต้องมาที่ยูเนียนของเมืองเอเธนที่เกิดเหตุนี่แหละ เราก็ต้องไป ทำ quest นะ ต่อเนื่อง แหมเอาหมวกเราไปเฉยเลย
Hello, are you here for a new request?
ดูสิ นี่แหละ ครับ มาถึงเมืองเวนิส ก็ไปตามหาคนที่เอาหมวกของเราไป นี่แคส Swindler นี่ คนที่ไล่เราทำ quest จอห์นไบรอน คุณไม่ได้รับหมวกเหรอ เพราะตอนนั้นเราเข้าใจว่าคนที่เขาเอาไปจะเอาหมวกมาให้คนคนนี้ จอห์นไบรอน แต่เราก็ไม่ไว้วางใจแต่ว่าคำตอบที่เราต้องเลือกก็ ต้องให้เขาไปอ่ะนะ ไม่ได้รับเลยเนี่ย ไม่ได้รับการอัปเดตด้วยตั้งแต่ คุณรับงานฉันไปนะ แล้วเราเจอหมวกหรือเปล่า แล้วก็ เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะ แล้วก็ให้หมวกแก่ นัก โบราณคดีกำมะลอ <laughs> น่าเราสงสัยอยู่แล้วเป็นคนไม่ดี ไม่น่าไว้วางใจ มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเหรอ ข่าวลือ เอาชื่อ Swindler อ๋อ เที่ยวหลอกลวงคนเหรอเนาะ ว่าเป็นนักโบราณคดี ก็น่าจะเป็นคนคนนี้แหละ แล้วก็ ต้องไปหาคน หาลานาจานี่ที่อเล็กซานเดรียเนาะ เพราะว่า ตัวร้ายสเวนเดอร์ <laughs> จะไปแนะนำตัวกับคนที่จะไป contact กับลานาจานี่อีก ไปหาเหยื่อที่นู่น ว่าเรา ถ้าไปหาราจานี่เราจะได้ชุดเกราะด้วยนะ เราก็ไปเยี่ยม เมืองอเล็กซานเดรียกัน อ๋อหยุดก่อนเดี๋ยวมีบางอย่าง เกี่ยวกับชุดเกราะ <laughs> อ้าวรู้ได้ไงเนี่ยอ๋อ โอ้ใส่แล้วมันก็ โอเคเลยนะชุดใหญ่ เอาละเค รับงานละ ไปเอาชุดเกราะด้วย โอเคเขาก็จะ จอห์นไบรอนก็จะ รอที่ เมืองเวนิสเนี่ยนะ มาถึงเมืองอเล็กซานเดรียเราก็ไป ที่ estate ของลานาจานี่นะครับ ไปคฤหาสน์เขา มีธุระอะไร <laughs> ใช่ไหม ได้พบกับ นักโบราณคดีเหรอ เราอธิบายทุกอย่างที่เกิดขึ้น ก็มีนักโบราณคดีหลายคนมา <laughs> หาฉันนะว่าที่เมนฉันเดี๋ยวก่อน บางคนที่ดูเหมือนเป็นเรื่องนี้ มีรูปภาพด้วยเหรอ วอนเต็ดเลย มีค่าหัวด้วย ค่าหัว5 ล้านเลยคนเนี้ยโอ้โห ก็เลยมี ได้งานด้วย ตามจับคนนี้ได้เลย เอาเงิน ที่ฉันให้เขาไปวิ่งหนีไป <laughs> เลยโกหก ว่าเป็นนักโบราณคดีโอ้ โมโหเลย อ๋อ แล้วก็จะบอก เกาะที่หายากนี้ด้วยนะ ถ้านำไอ้ Swindler นี่กลับมา <laughs> ฮีโร่ต้องมีชุดเกราะเนาะ เอา หมายจับไปด้วย <laughs> โอเค ต้องถาม ใครเห็นคนคนนี้บ้างนะ ต้องไปที่ไหนก่อนดี อ๋อ ไปที่โรงแรม แล้วคนเยอะดี แล้วก็ไปที่ โรงแรม ในเมือง วันนี้มีไก่อร่อย <laughs> เคยเห็นคนนี้หรือเปล่า นี่เอารูปให้ดู คนที่กินเหล้าเยอะเลยเนี่ย ไปไหนเนี่ย เขาบอกว่าเป็น นักโบราณคดีมีชื่อเสียงด้วย แต่ว่าจริงๆก็ น่าจะเป็นโจรสลัดนะ รู้ไหมว่าเขาอยู่ที่ไหน ก็เมื่อเขาเห็นทหาร ที่ทำงานกับอาจารย์นี้ก็ตามออกไปอ้อ ไปเมืองคอนสแตนติโนเปิลโอเค <laughs> จะเอาไก่หรือเปล่าไก่ย่างเปล่า <laughs> ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะ โอเคเราต้องไปคอนสแตนติโนเปิล หวังว่าจะจบเรื่องนี้นะ มาถึงเมืองคอนสแตนติโนเปิลก็ไปที่โรงแรมนะครับ จะเจอไหม จะหาคนบางคนนี่ไง ประกาศจับ <laughs> ไม่ได้อยู่ที่นี่เหรอ จะหาเขาได้ไงดีเนี่ย เจอแล้ว What <laughs> โกหกฉันเหรอ เอาเรื่องละเอาเรื่องละ เพจเราทำหน้าเอาเรื่องละ พูดเรื่องอะไรเนี่ย มันทำมันไขสือ ไปหาลานาจานี่มาละ แล้วก็ขโมยหมวกไปด้วย ลานาจานี่เอ้ยก็เอาตัง จากลานาจานี่เข้าไปด้วยนี่นะ อ๋อหนีออกจากโรงแรมแล้ว เดี๋ยวไอ้ยะ ทำไงเนี่ย เขาไปไหนเนี่ย กัปตันจอห์นฮอกกินเหรอ ให้ขึ้นเรือด้วย ไปที่ท่าเรือ ตามเข้าไป เราตามไปที่ท่าเรือ
Oh,
โอเค
you're setting sail.
ตัวเป็นการสู้กันในทะเลนะครับ เรา ออกจากคอนสแตนติโนเปิล ก็ไปตามล่าเรือโจรสลัดที่ โจรวิ่งหนีขึ้นเรือไป ไปถึงไหนดูในแผนที่ โอเค อยู่ไม่ไกล จะถึงละ อ๋อ นี่ไง เราเห็นเรือโจรสลัดเรียบร้อยแล้ว พบเป้าหมาย ขโมยหมวก นี่ไง หน้าตา จอห์นฮอกกินคนนี้ โอ้ เราก็มาเร็วกว่าที่เขาคาดไว้นะเนี่ย เราจะครบ เสื้อเกราะด้วยเนี่ย <laughs> เอาคนมา ตามงานฉันได้ยังไง <laughs> ติดตามงานได้ไงมาขัดขวางงานเขาน่ะนะ เราไม่มีทางเลือกก็ต้องสู้กัน ลุย โจมตี
Did it work?
เอาเลย
Let's see if you can survive.
เอาเลย เอาเลย ลุยมันเลย
Let's keep a cool head.
โอเคเราจัดการได้อยู่แล้ว
Go faster!
เอ้า ชนแม่งมันเลย เอ้า จมเลย ปืนใหญ่ยิง
Oh, I did my best.
น้องแมมจัดการเลย ยิงปืนใหญ่ ว่าคุณช้าง ชนเลย ทหารเสือ น้องทหารเสือ ชนเลย
Are you
อายาตี
everyone?
จัดการ มันมาเสริมแล้ว ยิงปืนใหญ่ ดวลกัน โดนนิดหน่อย ยิงปืนใหญ่ ตัวหลักนี่แหละ ป้องกันได้ เอาฟันเลย โอ้พลังลบไปครึ่งเลยพลังคน
Charge now!
อ้าวก็จัดการ เรียบร้อยเลย โอเค อ้าวเอาลูกกระสุนไปด้วยโอเค แค่นี้แหละ เป็นยังไงบ้าง เราจัดการเรือแล้ว ได้หมวกกลับคืนมา <laughs> อะไรเนี่ย เป็นเพราะแกเลยเนี่ย โจรสลัดที่แอบอ้างเป็นนักโบราณคดี ก็หนีไปนะ ช่วยด้วย <laughs> ไม่มีค่าสำหรับฉันแล้ว มันโยนหมวกไปในทะเลแล้วก็ หายไปมันก็ตามเอาได้นะ เอ้าถูกตกน้ำ <laughs> ช่วยด้วยว่ายน้ำไม่เป็น <laughs> แล้วก็จับตัวไปเนาะที่อเล็กซานเดรีย เอา Swindler นี่ไปกับหมวกได้สองอย่างเลย เอ้าได้เวลากลับไปอเล็กซานเดรียละ ใครจะสนใจ <laughs> ไปโกงเข้ามาเนี่ย ถึงเมืองอเล็กซานเดรียแล้วก็เอาตัวโจรสลัดที่เราจับได้ไปให้ลานาจานี่นะครับ โอ้ ไม่ยากเท่าไหร่ เอามาให้ละ จับ Swindler ได้ละ ล็อกคิมจะหนี <laughs> เอาทหารจับเลย มันหนีไปไหนไม่ได้ โอเค thank you แล้วก็เอาข้อมูลเรื่องเสื้อเกราะนี่สำคัญตามที่สัญญาไว้ ซีซ่า ซีซ่าก็เป็นคนก่อตั้ง อาณาจักรโรมันเนี่ย เกาะซีซ่าโอ้ เป็น Greatest Hero คือ วีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ตลอดกาลเลยนะ แล้วก็มาที่นี่มาที่เมืองอเล็กซานเดรีย แล้วก็เขียนโน้ต อ๋อลานาจานี่ให้ แผนที่แล้วมั้ย อ๋อ ต้องระมัดระวังด้วยนะไม่ใช่ไปง่ายๆนะ เรามาถึง ตำแหน่ง ที่มีเสื้อเกราะจักรพรรดิซีซ่าแล้วนะครับ โอ้มีหมอกควันขึ้นมาอย่างนี้เลย โอเค เรามาสำรวจกันเลยนะครับ เชื่อถือว่าเราโชคดีเดี๋ยวจะเจอ อ่ะสำรวจเลย อ่ะผ่านละ อ่ะสู้กับหมาก็ผ่าน สู้กับ อ้าว <laughs> โดนจิ้งจอก ขุดได้โอเคดีมาก สู้กับหมาป่า ผ่านไหมโอ้ไฟหมาป่า <laughs> ขุดได้ไหม แค่นี้แหละ ได้แล้วโอ้ ซีซ่า armor โอ้โหสุดยอด ระดับ A ครับ โอเค รู้สึกถึงความทะเยอทะยาน โอ้ยิ่งใหญ่ของเสื้อเกราะนี้เลยนะเนี่ย โอ้โห แล้วก็กลับไปที่เวนิสนะ โอเค จากที่เรา ไปเอาเสื้อเกราะของจักรพรรดิซีซ่าในแม่น้ำไนล์นะครับ เราก็ มุ่งหน้าเอาของที่เราได้ มาให้ คนที่เรา ต้องการให้เขาได้รับของนะครับ ที่เมืองเวนิส ดูซิว่า เรื่องราวจะเป็นยังไง มีใครบางคนมา นี่ไงกัปตันจอห์นไบรอนเนี่ย กำลังคอยเราอยู่ ได้ไหม แล้วก็เอาของทั้งหมวกแล้วก็เสื้อเกราะให้เขาเลย โอ้ขอบคุณเรามากเลย <laughs> อ๋อก็มีการแข่งขันด้วยเหรอ ก็เริ่มการแข่งขันด้วย มีฝนตก ตอนนี้ก็มีฝนตก โอ้ no <laughs> อากาศเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นคำสาปหรือเปล่า แต่ว่าทุกครั้งที่เขาจะออกเรือ มันต้องมี ปัญหาเรื่องฝนฟ้า <laughs> วันนี้ก็ว่าจะเป็นวันนี้นะเนี่ย แต่ยังไงก็ต้องไป ออกเดินทางเลย ก็เป็นกัปตัน นับประวัตินะครับ เขามีประวัติว่าเขาต้องออกเดินทางทุกครั้งที่ เขาออกเดินทางเนี่ย ฝนฟ้าเขาจะปิด วิปริตเปลี่ยนแปลงเขาก็ต้องออกเดินทางล่องเรือในทะเลนะครับ โอเค ได้เดินทางแล้ว ฝนตกด้วยเนี่ย โอ้โห ทุกคน เขียนบันทึกไว้ด้วย โอเค จอห์นเบลอน Newly Ended Armor เลยได้เสื้อเกราะใหม่ แล้วก็อากาศก็กลายเป็น สดใสเมื่อเขาปรากฏตัวขึ้น โอ้โห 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 อากาศ ท้องฟ้าปลอดโปร่งเลย เป็นเรื่องมหัศจรรย์ ก็ดีใจที่เรื่องเรา จบได้แบบนี้นะ ผู้ชนะในการแข่งขันวันนี้คือ จอห์นไบรอน โอ้ ซึ่ง โอ้ กลับมาจากฝนตกฟ้าแจ่มใสเลย โอ้ ไม่อยากจะเชื่อฉันชนะ ได้รางวัลด้วย คิดหรือไม่เปล่า คิดหรือเปล่าว่าฉันเนี่ยเป็นคนโชคดี นี่แหละ แสดงความยินดีกับเขา โอเค ก็จะ ออกเรือทุก ไม่ว่าจะอากาศยังไงก็ต้องออกเรือได้ <laughs> And Pete Take Hamlet and Armor เป็นของขวัญ โอ้ เขามอบหมวกแล้วก็เสื้อ ของจักรพรรดิซีซ่าให้เราด้วย แน่ใจนะ แน่นอน โอ้ ก็ชนะการแข่งขันแล้ว หมวกแล้วก็เสื้อเกราะเนี่ยเหมาะสมกับคุณ โปรดรับไว้ โอเค ขอบคุณมากครับ ดีใจมากเลย เราคงได้พบกันอีกนะ โอ้ สำเร็จเควสแล้ว ได้เสื้อเกราะด้วย เสื้อเกราะรู้สึกจะระดับ A นะครับ
Anyone who looks down on me will regret.
เนี่ยเสื้อเกราะระดับ A เลย แล้วได้หมวกด้วยระดับ B ตำรวจ หาหมวกหาเสื้อเกราะ ในแม่น้ำไนล์อะครับ ก็ได้เวลา ไปหาของภายในแม่น้ำไนล์ด้วย ผมก็ลงไปจน ลึกที่สุดเป็นหมู่บ้านสุดท้ายตรง ทะเลสาบข้างในนะครับ แล้วก็ระหว่างทางก็มีตกปลา แล้วเจอ ปลามังกรแม่น้ำไนล์ อโรวาน่า ไนล์โอ้โห ระดับ B นะครับ แล้วก็ในหมู่บ้าน ก็จะสำรวจเจอสัตว์ มันจะเป็น Animal นะ จะเป็น Animal เดี๋ยวไล่ดู ระดับ B ตัวนี้แหละครับ แมนดริน เป็นลิงบาบูชนิดหนึ่งโอ้ หน้าตามัน <laughs> ท้องมันสีฟ้าเลย เจอในหมู่บ้าน สุดท้ายนะหมู่บ้านที่3ในแม่น้ำไนล์ในสุดเลยครับ แล้วก็ เรา ค้นพบอะไรต่างๆเนี่ยมันก็มีของรางวัลให้เราด้วยนะครับแล้วก็กดรับ ผมทำครบแล้ว กดรับไป โอ้ได้เพชรได้ของรางวัลนะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามสวัสดีครับ